ยกของกูเนี่ย ชวนเปิดด่าน แล้วก็มีไอ้ควายหลายตัวเลยบอกว่า กูไม่เปิด
ไอ้สัตว์ มาค่ะทุกคน ฮุนมาเน็ตออกมากล่าวเนื่องจากสถานการณ์ตามชายแดนได้คลี่คลายลงแล้ว ทางกัมพูชาพร้อมเปิดด่านค้าขายกับไทยอีกครั้ง หวังว่าประเทศไทยจะให้ความร่วมมือและตอบรับคำเชิญจากเรา
นะ อย่าเพิ่งเปิดอะ ดีสุดละนะ อย่าเพิ่งเปิดเลยนะ กูไม่เห็นด้วยนะ กูว่าน่าจะปิดสักปี 2 ปีนะ หรือปิดตายไปเลยนะ เออ นะ ยังไงอะ ไม่มีขอทานนี่เดือดร้อนกันเลยเหรอ ฮะ ใช่ไหม พอขอทานอย่างพวกกูนี่ไม่ได้ไปซื้อของพวกมึงนี่คือเดือดร้อนกันใช่ไหม แล้วด่านไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบนะ พวกกูไม่รีบครับ ยังไงก็ท่านก็ลองไปคุยกับรัฐบาล หรือคนที่เกี่ยวข้องนะ ไม่ต้องมาเสรอนะ ขอเปิดขออะไรเนี่ย คือไม่ต้องครับนะ พวกเราไม่อยากเปิดครับ ประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่นะ เขาไม่อยากให้เปิด รู้เรื่องนะท่าน
ក្នុងមួយជីវិតនេះមិនចរចាដាច់ខាតលើរឿងបើកព្រំដែន ហើយបើសិនជាថៃបិទ 100 ឆ្នាំទៀតក៏ខ្មែរមិនងាប់ដែរ។ ដំណើរណាក៏ដោយរបស់ភាគីកម្ពុជាបើកព្រំដែនហើយ កម្ពុជាថៃ ព្រោះគេអ្នកបើក គេអ្នកបិទ យើងកុំទៅសុំបើក កុំធ្វើថោក យើងមិនមែនអ្នកបិទទេ គេអ្នកបិទ កូនសោនៅលើគេ ហេតុអីបានយើងទៅវសុំគេ? សូមជូនសារទៅថ្នាក់ដឹកនាំថៃ មិនថាស៊ីវិល មិនថាកងទ័ពទេ កម្ពុជាមិនធ្វើថោកទៅសុំឲ្យថៃបើកច្រក
เป็นจั่งใดท่านผู้ชม หลังจากรับชมคลิปวิดีโอไปแล้ว ล่าสุดนะครับ ฮุนเซนนะครับ ชวนไทยเปิดด่านแล้วท่านผู้ชม โอ้โห จากคลิปวิดีโอก่อนนะครับ นี่เลย นี่ เบิ่งภาพนี่ ที่ทิดแสงแคปมา เพิ่นบอกว่า ต่อให้ปิดด่านนี่อีก 100 ปีนะครับ ชาวเขมร คนเขมรก็ไม่มีวันตุยนะครับ ไม่ง้อไทย ล่าสุดเป็นไงนะครับ กลับคำซะแล้ว ระดับผู้นำของเขมรนั่นเองนะครับ ล่าสุดนี่ชวนเปิดด่านแล้วนะครับ แม้แต่บอยเขมรก็คือปิดไปเลย ปิดถาวรไปเลย เพิ่นบอกว่าซั่นนะครับ บอยเขมรนะครับ ล่าสุดเป็นยัง ระดับท่านผู้นำก็ยังหมดสภาพ สิ้นสภาพแล้วนะตอนนี้ เนื่องมาจากหลายเหตุผลหลายปัจจัยท่านผู้ชม ที่ว่าบีบให้ผู้นำ บีบให้ฮุนเซนนี่ออกมาร้องไห้นะครับ ออกมาโทร ออกมาขอหานะครับ ทีมงานออกมาขอหานักข่าวให้เขียนข่าว แล้วก็ส่งข้อความไปทางประเทศไทย รอคำตอบจากประเทศ เพราะว่าเนื่องจากว่าไทยกับเขมรมีการสงบศึกกันแล้ว มันว่าประเทศชาติบ้านเมือง บ่ได้สู้กันแล้วนะครับ เจรจากันแล้ว หากว่ามันสงบแบบนี้อยากให้เปิดด่านว่าซั่น บ่เห็นเก่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฮุนเซนเอ้ยนะครับ บอกว่าปิดยังไม่ถึง 100 ปีเลยนะครับ เพียงแค่ 1 ปี 2 ปียังไม่ถึงนะครับ ให้มันถึง 100 ปีก่อนครับ เพราะว่าคุณพูดคุณโม้ไว้บอกว่าต่อให้ปิดด่านถึง 100 ปี ประชาชนเขมรก็ไม่เป็นไรว่าซั่น ไม่ง้อไทย แต่เมื่อความเป็นจริงมันมาถึงก็คือทางเขมรนะครับ โรงงานผลิตเครื่องกินเครื่องใช้เครื่องบริโภคอีหยังต่างๆ ล้วนแล้วแต่นำเข้าจากประเทศไทยโดยตรงครับ อันนี้เป็นจุดหลักจุดหนึ่งที่ทำให้ชาวเขมรนี่เดือดร้อนนะตอนนี้ บอกได้เลยว่าถ้าปิดยืดเยื้อยาวนานไป ผู้ที่ส่งผลกระทบที่สุดคือประเทศเขมร ประชาชนเกิดความเดือดร้อนท่านผู้ชม เกิดความเดือดร้อนแล้วมีการประท้วงไปถึงผู้นำของเขาเจ้าเนาะ บีบนะครับเขาเจ้า ในปัจจุบันนี้ทางเขมรก็ต้องมีการเดินประท้วงนะครับ หลายเรื่องหลายราว บ่ว่าจะเป็นทหารที่ว่าสูญเสียจากสนามรบนะครับ ทางผู้นำเขาเจ้าก็บ่มีคำตอบให้ว่าอยู่ไส ไปอยู่ไส แบบหายตัวไปเลยนะครับ ว่าเสียชีวิตบ่ หรือเป็นจั่งใดบ่นะครับ ก็ไม่พบร่าง ไม่เห็นร่างอีหยังต่างๆ แบบนี้แหละ ผู้นำเขาเจ้าไม่ใส่ใจ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่เขาเจ้าประท้วง สองมาก็คือการกินการอยู่ของประชาชน ของทหารต่างๆ ก็ไม่ทั่วไม่ถึง ข้าวอดน้ำนะครับ ไม่มีเสบียงอาหารให้ ไม่มีกองหนุนให้กับประเทศไทย อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญ และต่อมาก็เกี่ยวกับประชาชนนะครับ พ่อค้าชาวขายในเขมรได้รับผลกระทบในวงกว้างนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าได้นำเครื่องนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามาขายในประเทศเขาเจ้า อันนี้กรณีว่าไม่สามารถนำเครื่องเข้าจากประเทศไทยได้ เพราะประเทศไทยปิดด่านนะครับ ไทยเขมรปิดด่าน ก็คือไม่มีแหล่งที่จะเอาเครื่องมาขายนั่นเอง ก็เฮ็ดให้พ่อค้าชาวขายเครื่องใช้เครื่องบริโภคต่างๆ ก็ขาดแคลนไป ในท้องตลาด ในท้องถนน ปกตินี่มีแต่สินค้าไทยเบิด เมื่อขาดสินค้าไทยไปปุ๊บ ก็คือไม่มีอันจะกิน ไม่มีอันจะใช้แล้วนะตอนนี้นะ ก็เลยมีการประท้วงนะครับ บีบให้ฮุนเซนนะครับ ออกมาวอนคนไทยเปิดด่านนั่นเอง โอ้โห ไม่เห็นจะเก่งนะครับ แล้วประเทศไทยนะครับ ได้รับผลกระทบไหม แสงการันตีในตอนนี้เลยนะครับ ไม่สะเทือนนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบเลย เพราะว่าสินค้าประเทศไทยเป็นสินค้าเนื้อหอมนะครับ ประเทศลาวก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ ในการนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามา ประเทศลาวก็มีเยอะมากๆ นะครับ นิยมใช้สินค้าไทย สินค้าได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานสากล ทั่วทุกแขวงนะครับ ทั่วทุกจังหวัด ทั่วทุกอำเภอในประเทศลาวเนี่ยมีสินค้าไทยอยู่เบิด บ่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ เครื่องนุ่ง สบู่ เครื่องซักผ้า เสื้อผ้านะครับ รถรางพาหนะ มือถืออย่างต่างๆ นี่ นำเข้าจากประเทศไทยโดยตรง หากว่าเป็นแบรนด์ไทย สินค้าไทย แม้แต่ทิดแสงเองก็เชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ยังมีหลายๆ ประเทศในทั่วโลกที่นำเข้าจากประเทศไทย ประเทศไทยส่งออกสินค้านี่ไม่น้อยหน้าใครนะครับท่านผู้ชม ติดท็อปๆ ส่งออกไปนะครับ ทั่วทุกมุมโลกนะครับ แต่ว่าหากว่าขาดเขมรประเทศเดียวนี่จะเป็นไรไหม ก็คือมันเป็นไรไม่สะเทือนนะครับ นี่แหละนะครับ จะเล่นกับระบบประเทศไทย ล่าสุดเป็นจะใด ผู้นำก็อยู่ยากแหละท่านผู้ชม โดยมีการบีบ มีการกดดันนะครับ จากประชาชนนะครับ เพราะประชาชนอดอยากเลยเด้นะครับ ใกล้จะตุยแล้วนะครับ ก็เลยมีการประท้วงบีบให้ผู้นำนี่เปิดด่านนั่นเอง เปิดด่านได้ เขมรเปิดได้ แต่ไทยไม่เปิดนี่ก็ยุ่งนะ และท่านผู้ชมทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มีมุมมองความคิดเห็นแนวใดเนาะ เกี่ยวกับทางฝั่งเขมรนะครับ นายกผู้นำเขมรนี่ชวนเปิดด่านแล้วนะครับ ทางพุ้นนะ มีการส่งข้อความและมีการส่งเอกสารนะครับ มาทางฝั่งไทยนะครับ ขอเจรจา ขอเปิดด่านนั่นเอง ก็ไม่รู้ทางฝั่งไทยจะให้คำตอบยังไง และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นลงในใต้คลิปวิดีโอได้ พบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ